ตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลมีตัวเจ็บ 9-10 คน วันนี้นะครับต้องมาถามโค้ชเตี้ยนะครับว่าจะจัดการยังไงนะครับกับทีมของลิเวอร์พูลจะใช้แผนอะไร จะซื้อตัวไหมหรือไม่นะครับ ซื้อตัวไหน เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ สวัสดีครับ พบกับอีกกันอีกเช่นเคยนะครับ ในช่อง The Master Seed Channel นะครับ วันนี้มาสู่ในคอนเทนต์เกี่ยวกับฟุตบอลนะครับ เนื่องจากสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับลิเวอร์พูลมีตัวเจ็บเพิ่มต้อง 2 ตัวนะครับ คือโจโกเมสกับอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ และก็ไม่สามารถที่จะไปแข่งในบอลยูโรนะครับของโดยทีมชาติของอังกฤษได้นะครับ และผลอันเนี้ยนะครับทำให้เห็นนะครับว่าลิเวอร์พูลจะต้องปรับตัวอย่างมากนะครับ เพราะตอนนี้นะครับกองหลังของลิเวอร์พูลบาดเจ็บเยอะมาก รวมกันนะครับประมาณ 9 หรือ 10 ตัวนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวขออัปเดตข่าวจากโค้ชเตี้ยนะครับว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลเจอสถานการณ์ยังไงครับ
ผมว่าจากการเราที่เราดูเช็คข่าวสารของนักเตะของทีมลิเวอร์พูล
อืม
การนักเตะการบาดเจ็บของฟานไดค์ก็ถือว่าค่อนข้างเสียหายไปเยอะแล้ว
ครับ ครับ
ตอนนี้ที่เราคุยกันนะครับต้นคือตอนนี้กองหลังของลิเวอร์พูลน่าจะยกทั้งชุด
ครับ
ตอนนี้มีอย่างเช่นฟานไดค์ที่เรารู้ๆกันอยู่
ไปแล้ว
ฟาบินโย
ฟาบินโยไปแล้ว
โจโกเมส
โจโกเมส
เทนอเล็กซานเดอร์อาโน
อาโน
แล้วก็พวกที่เรารู้ตอนนี้ปัญหาหลักของลิเวอร์พูลแผงหลังเจ็บเขาเรียกว่าหลังบ้านรั่ว
ครับ
ผมคิดว่าเจอร์เก้น คล็อปป์ต้องดันนักเตะที่เป็นดาวรุ่งขึ้นมา
ครับ
พวกมาติปพวกอะไรมาติปนี่คือเป็นน่าจะเป็นแกนตัวเนี้ยจากไม่ใช่แกนก็ต้องเป็นแกนหลังละเพราะว่าตัวเนี้ยนักเตะหลักเจ็บ
เจ็บหมดแล้ว
ตอนนี้คือแบ็กซ้ายเจ็บคืออันดูโรเบอร์สันตอนนี้เจ็บอีก
ครับ ครับ
เกมที่เล่นให้สกอตแลนด์
ครับ
ผมว่าเจอร์เก้น คล็อปป์อะตอนนี้คือยังทำอะไรไม่ได้
ครับ
ทำได้เพียงแค่คือประคองทีมให้ทำผลงานให้ดีที่สุด
ครับ
แล้วก็ต้องหาตัวมองที่ว่าจะมาซื้อใคร
ครับ
ตอนนี้ข่าวที่คือถือว่าค่อนข้างใหญ่พอสมควรหนึ่งโมซาลาห์
ครับ ติดโควิด
ติดโควิดอีก
ครับ
แล้วก็อลิสันเบเกอร์กับโรเบโตเฟอร์มิโนอยู่ในเครือข่ายกลุ่มที่ติดเชื้อโควิด
ครับ โอ้โห
ตอนนี้โอ้โหถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างโหดและหินของเจอร์เกน คล็อปป์ที่เจอปัญหาแบบนี้
ครับ
ถามว่าเขาอยากเจอไหมไม่มีใครที่อยากจะเจอหรอกครับแต่มันเกิดมาแล้วเขาเรียกว่าหวยไปออกที่แผงหลังทั้งหมด
ครับ ครับ
แล้วตอนนี้คือกระทบกับแผงหน้า
ครับ
ตอนนี้อาจจะเหลือแค่มาเน่คนเดียว
ครับ
โอ้โห จากที่มุมมองผมว่าหนึ่งผมคิดว่าคล็อปอ่ะ อาจจะเปลี่ยนสถานการณ์อ่ะ
ครับ
อาจจะมีตัววีรบุรุษก็ได้
ครับ
ในการเล่นของลิเวอร์แล้วก็ ผมคิดว่าอย่างหนึ่งที่เราเคยคุยกันในคลิปก่อนๆว่าหนึ่งที่คล็อปหรือว่าเป๊ปออกมาคุยเกี่ยวกับเรื่องนักเตะบาดเจ็บ
ครับ
อาจจะมีพ่วงที่ว่าทำไมการเปลี่ยนตัวถึงได้5คน
ครับ
หนึ่งตอนนี้คือตอนนี้โปรแกรมทีมชาติมันเริ่มอัดละ
ครับ
ถ้าเป็นของยูโรก็คือว่ายูฟ่าเนชั่นแนลลีก
ครับ
ถ้าเป็นของฝั่งบาสอเมริกาใต้หรือฝั่งแอฟริกาก็คือเป็นการคัดโซนฟุตบอลโลก
ครับ
ที่จะไปเล่นที่กาตาร์
ครับ
ตอนนี้ แล้วก็สไตล์การเล่นของลิเวอร์พูลเนี่ย เล่นค่อนข้างสนุกหนักเนี่ย
มันมาก
มันแต่ก็ผลเสียกับให้นักเตะบาดเจ็บ
<laughs> ครับ
นะครับ แต่จากที่ผมดูตอนนี้เราพูดถึงในตำแหน่งกระดูกงู
ครับ
ถามว่าอลิสันเบเกอร์ผู้รักษาประตู อยู่ในกลุ่มเชื้อผู้ติดโควิด อยู่เครือข่าย ในกลุ่มที่ผู้ติดโควิด2เชอโอฟันไดเจ็บ
ครับ
5-6 เดือนปิดเทอมยาวเลย
ครับ
3แบ็กซ้ายขวาแอนดรูโรเบอร์สันกับเทนเลสเนอร์อาโนเจ็บ
ครับ
แล้วตอนนี้คือกองกลางต้องเชื่ออย่างดิเอโก้อาคันทาร่า
ครับ
แล้วก็ฟาบินโย
ครับ
สามประสานโรเบโตโฟมิโนอยู่ในกลุ่ม ผู้ติดเชื้อโควิดอยู่ในเครือข่ายกลุ่มผู้ติดเชื้อโควิด
ครับ ครับ
เป็นหรือไม่เป็นเรา ก็ต้องรอดูผลตรวจแต่โมซาลาห์ ติดเชื้อโควิดแน่นอน
แน่นอนแล้ว
100,000% พันล้านเปอร์เซ็นต์
<laughs> ครับ
ตอนนี้เหลือแต่มานี่
ครับ
เราต้องมาดูว่าคล็อปจะทำยังไง
ครับ
แล้วก็พูดถึงว่าผมว่าคล็อปอ่ะ ต้องมีการ rotation คือเป็นไฟบังคับของคล็อปต้องเอาเด็กขึ้นมาเล่น
ครับ
ผมว่าเด็กพวกนี้อาจจะ สถานการณ์อาจจะสร้างวีรบุรุษขึ้นมาก็ได้
ครับ
ในมุมมองของผมนะครับ
ครับ ผมคิดว่าเช่นนั้นนะ
ครับแล้วก็ตัวเนี้ยพอนักเตะกลับมาปุ๊บเสร็จคล็อปก็ต้องเจอศึกหนักในพรีเมียร์ลีกอีก
ครับ
เจอกับเลสเตอร์ ซิตี้
วันที่23นะครับ
ใช่ครับโอ้โหถือว่าเป็น พอเสร็จปุ๊บก็ต้องมาเตะโปรแกรมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก
ครับ
แล้วก็มาเตะพรีเมียร์ลีกอีกโอ้โหผมว่าเป็นงานชุก
ครับ ครับ
ของคล็อปมากนะครับ คือตอนเนี้ยทีมลิเวอร์พูลก็ต้องรอตลาดเปิดช่วงเดือนมกราปีหน้า
ครับ
คือตอนเนี้ยคล็อปต้องประคองเกม
อือฮึ
ทำให้ทีมผลงานไม่ดิ่งลงเพื่อรอ
ครับ
ตลาดหน้าหนาว
ครับ
ในการซื้อตัวในการอุดแผงหลังในการอุดอะไรนะครับ
ครับ
ผมว่าเจอร์เกน คล็อปเนี่ย แต่ผมเชื่อในศักยภาพของเขานะผมคิดว่า เขาสามารถดึงศักยภาพนักเตะออกมาเล่นได้
ครับ
แล้วคุณพี่ว่าไงบ้างครับไอ้คือในสไตล์การเล่นในการปรับปรุงใน modify ทีมของคล็อป
ผมคิดอย่างหนึ่งนะครับว่าแชมป์น่ะปีนี้อาจจะไม่ได้นะครับแต่ว่าสถานการณ์สร้างวีรบุรุษนะครับคือ การผลักดัน นักเตะที่เป็นเยาวชนนะครับขึ้นมาเล่น บน ขอบสนามนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ที่จะทำให้ลิเวอร์พูลมีตัวเปลี่ยนตลอดนะครับ ในฤดูกาลหน้านะครับ คือเตรียมเด็กนะครับคือผลเป็นยังไงนะครับทำให้มันดีที่สุดเลย
ครับผม ใช่ครับ
พอนะครับ และบางตำแหน่งที่มันไม่มีจริงๆ ค่อยเอาเข้ามาเสริมนะครับ
ใช่ครับ
ตำแหน่งไหนนะครับ
อ่า
ที่เอาเข้ามาเสริม
พอเขาเรื่องนี้ต้องเป็นคู่เซนเตอร์ฮาฟ
เซนเตอร์ฮาฟ
ใช่ครับคือเป็นกองหลังคู่กลาง ผมคิดว่าถ้าเป็นพวกแบ็กซ้ายแบ็กขวาอะไรพวกเนี้ย มันยังเป็นที่สามารถเอาเด็กมาทดแทนได้แต่ถ้าเป็นเซนเตอร์ฮาฟหลังบ้านเนี่ย
ครับ
ถ้า
ยาก
ยากครับคือหนึ่งการที่เราจะหานักเตะคลาสในระดับ คล้ายๆกับฟันได หนึ่งมันหายากสอง
ครับ
เรื่องเงินในการซื้อเพราะว่าสถานการณ์โควิดด้วยคือ
ครับ ครับ
จะไปทุ่มซื้อนักเตะอะไรผมว่ามันค่อนข้างยากครับ
ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ต้องหานักเตะเก่าๆจริงๆ
ใช่ครับ
นะครับ เข้ามาช่วย เจอร์เกน คล็อปป์วางใครไว้
น่าจะเป็นกองหลังของไลป์ซิกครับ
ไลซิกนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาคุยกันแบบใน EP ต่อไปว่าคนคนนี้เป็นใคร
ครับ
มีศักยภาพแบบไหน
ครับ คุยคร่าวๆก่อนก็ได้
อ่า อ่าอู
intro คร่าวๆ
เป็น เขาเรียกว่าอูบาเบโดโก
อูบาเบโดโก
ครับนักเตะคนนี้คือนักเตะของไลป์ซิก
ครับ ครับ
ที่ลิเวอร์พูล หวังไว้
ครับ
แต่เป็นนักเตะเป็นเซนครับที่อายุยังน้อยแล้วก็ คนแล้วก็ทีมใหญ่ ที่จะดึงตัวไป เราลองมาดูกันว่าปิดตลาดนี้เปิดตลาดหน้าหนาวรอบสองนี้
อืม
ลิเวอร์พูลจะยังไง
ครับ
หรือว่าจะไม่ซื้อใครเลย
ครับ
เราต้องมาดูของเจอร์เก้นเขาว่าตอนนี้เขามีแผนการตลาดแผนอะไรยังไงใช่ไหมครับ
ครับ เข้าใจครับว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ เรื่องนี้นะครับ ผมคิดว่าเป็นประเด็นเหมือนกันนะครับ ว่าเพราะว่ามีหลายแหล่งข่าวว่าจะยืมตัวนู่น <laughs> ยืมตัวนี่มา
ใช่ครับอาจจะ ผมคิดว่านะผมว่าคิดว่าณสถานการณ์ทั่วโลกตอนเนี้ย สิ่งที่ดีสุดของการเอานักเตะมาช่วงหน้าหนาวรอบสองคือหนึ่งการยืมตัว
ครับ
เพราะว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ work ที่สุดกับหลายสโมสร
ครับ
ถ้าผมว่าถ้าเป็นการซื้อผมว่าไม่น่าจะเสี่ยง
ครับ
อย่างที่เราได้เกริ่นบอกว่าปุ๊บเสร็จถ้านักเตะมาครบละ หายกันหมดละเจ็บกันหายการบาดเจ็บกลับมาลงตัวหลัก
ครับ ครับ
แล้วนักเตะที่เราซื้อมากับใช้ผลงานไม่ได้
ครับ
หรือว่าเสียเงินเปล่า
ครับ เพราะผมคิดว่า ปั้นเด็กใหม่ก่อนครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ เช่านะครับ หรือว่าเอานักเตะบางตัวมายืมมานะครับ
อ่า ครับ
มาเล่น เพราะว่า ถ้าเกิดเอาคนเก่งมาจริงๆนะครับ ก็อาจจะมีปัญหากับทีมได้อีก
ใช่ครับ
ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบารมีนะครับ แล้วก็ความเป็นผู้นำในทีม
ครับ
นะครับ ก็เดี๋ยวก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ มีอะไรอัปเดตต่อไหม
เดี๋ยวเราจะที่ผมเอาเรียนมันเกี่ยวกับ เราอันนี้ผมลองเกริ่นๆนะครับนอกเกริ่นๆ
ครับ
ที่ว่าลิเวอร์พูลจะเจอกับเลสเตอร์ ซิตี้
เลสเตอร์ ซิตี้
ใช่ครับผมว่า จะเป็นเกมที่มันมากคู่นี้
ครับ
เรามาดูว่าตอนนี้เลสเตอร์เป็นทีมที่เกมรุกดีที่สุด
ครับ
เกมรุกถือว่าค่อนข้างดีกับลิเวอร์พูลเกมรับที่หลวม
ครับ
และ ไอตัวเก่งเจ็บ
ครับ
จะเป็นยังไง ในมุมมองผมว่าเรื่องนี้ ผมว่าโอ้โหเป็นไม้ที่ออกได้หลายหน้าเหมือนกัน
ครับ
เราต้องมาดูอัปเดตว่าวันนั้นอะคล็อปจะจัดตัวลงยังไงผมว่าแฟนลิเวอร์พูลบางคนอาจจะไม่รู้ว่านักเตะที่ลงไปจะเป็นใครบ้าง
ครับ
ตัวใหม่
ไม่มีทางรู้เลยครับ
ใช่ครับใช่ผมว่าไม่รู้แต่ผมสังเกตคล็อปอะ คล็อปเขาจะเราเดาใจในการทำทีมเขาค่อนข้างยาก
ครับ
ในการเอาตัวผู้เล่นลงมา
เพราะแกละเอียดอะครับ
ใช่ฮะ
ละเอียดมาก
ใช่ครับก็ อาจจะ เนาะเราก็จะมองเดี๋ยวเรา ถ้าเรามีโอกาสเดี๋ยวเราก็จะมามองการ preview คู่นี้อีกทีหนึ่ง
ครับ
อัปเดตสถานการณ์ของลิเวอร์พูล
ครับ
ว่าการเจอกับเลสเตอร์เป็นยังไงบ้าง
ครับ
ประมาณนี้ครับ
เราก็ จะไปติดตามคู่เลสเตอร์กันนะครับในสัปดาห์หน้าจะทำการ preview กันรีวิวหรือรีวิวนะครับก็แล้วแต่นะครับแล้วรวมถึงนักเตะใหม่นะครับของลิเวอร์พูลที่หมายมั่นปั้นมือว่าคล็อปต้องจัดการซื้อคนนี้มาให้ได้นะครับเพื่อปิด จุดอ่อนของลิเวอร์พูลในยามที่ผู้เล่นมีอาการบาดเจ็บนะครับหรือว่าต้องการที่จะเสริมทัพนะครับให้ลิเวอร์พูลมีความเข้มแข็งในทีมมากยิ่งขึ้น และวันนี้นะครับก็ใครชอบคลิปนี้นะครับคอมเมนต์มาได้นะครับมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์มาได้เลยนะครับทุกคอมเมนต์นะครับมีความหมายสำหรับคลิปนะครับแล้วก็ รวมถึงฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe และสุดท้ายนะครับ ที่ลืมกันไม่ได้เลยนะครับกดกระดิ่งนะครับเพราะว่าเรามีอัปเดตคลิปเกี่ยวกับ กีฬาเนี่ยในทุกๆสัปดาห์เลยนะครับโดยเฉพาะกลางสัปดาห์นะครับช่วงวันอังคารถึงวันพฤหัสนะครับเราจะเน้นเรื่องกีฬา เป็นคลิปเสริมเข้ามาด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ